ภาษีการท่องเที่ยวนะครับโดยล่าสุดนะครับร้อยเอกนายแพทย์ยงยุทธมัยลาภนะครับโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเปิดเผยว่าที่ประชุมคณะรัฐมนตรีเห็นชอบร่างพรดครับออกตามความในประมวลรัษฎากรว่าด้วยการยกเว้นรัษฎากรฉบับที่พุทธศักราชนะครับและร่างกฎกระทรวงฉบับที่พุทธศักราชออกตามความในประมวลรัษฎากรว่าด้วยการยกเว้นรัษฎากรซึ่งเป็นมาตรการทางภาษีเพื่อสนับสนุนการท่องเที่ยวและอบรมสัมมนาในประเทศและช่วยฟื้นฟูการท่องเที่ยวมาตรการครั้งนี้นะครับคาดว่าจะเกิดผลกระทบต่อการจัดเก็บภาษี 1,000 ล้านบาทแต่จะสร้างรายได้ให้กับผู้ประกอบธุรกิจนำเที่ยวในประเทศ 3,000 ล้านบาทนะครับสำหรับนิติบุคคลจะนำค่าใช้จ่ายอบรมสัมมนาในประเทศไปหักลดหย่อนภาษีเงินได้นิติบุคคล 100% ของค่าใช้จ่ายสัมมนานะครับเช่นค่าห้องสัมมนาค่าห้องพักค่าขนส่งตั้งแต่วันที่ร่างพรดนี้มีผลบังคับใช้จนถึงวันที่ 31 ธันวาคมปี 58 ครับส่วนบุคคลธรรมดานะครับสามารถนำค่าใช้จ่ายด้านการท่องเที่ยวครับเช่นค่าพักในประเทศตามที่จ่ายจริงแต่รวมกันไม่เกิน 15,000 บาทมาหักลดหย่อนภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาตั้งแต่วันที่ร่างพรดมีผลบังคับใช้ไปจนถึงวันที่ 31 ธันวาคมปีหน้านะครับนี่ก็เป็นเรื่องที่ต้องติดตามกันอย่างใกล้ชิดเช่นกัน